เราไปหาน้องอัลเบิร์ตกันดีกว่า นะเป็นเด็กน่าสงสารนะครับ รอบนี้พร้อมเลยครับ แต่มีไอด้าอยู่ The Living Game นะครับ Winter เลยว่ะรอบเนี้ย 1896 มีอัลเบิร์ต ซามูเอล ไอด้า มารี แมรี่นะครับ มารีเฮีย มารีก็แตกหนึ่ง
เยี่ยมไป เยี่ยมไป
ฉันไม่ชอบไอด้า Hi Princess Hi Princess อะไรไม่รู้อ่ะ โอเคเดี๋ยว เราไปลุยตรงนี้ก่อน Accident at Rusty Lake Hotel เฮ้ย เอมม่า วันเดอร์บลูม เดท เฮ้ย ทำไมเธอแขวนคอตายอย่างเงี้ย คุณแม่เป็นไรครับ พี่ขอเช็คทุกอย่างแป๊บหนึ่งเนาะ อ้าว ได้การ์ดมาครับ โอเค ตรงนี้ก็ต้องน่าจะมีแหละ เอาออกมา เนี่ย เอมม่า อัลเบิร์ต ซามูเอลครับ ซามูเอลนี่แสดงว่าเป็นลูกรักมึงเลยสินะ ไม่มีครับตอนนี้ อ๋อ มีรูปนี้อีกนี่ ได้กุญแจมาครับ ไปเราไปเปิดก่อน เปิดหน้าต่าง ร้อน ได้การ์ด Devil มาครับ เดี๋ยวแป๊บนึง เรามาใส่ก่อน อ่ะ โอเค เราก็ไม่รู้ว่าทำไง ไหนวะ หนังสืออะไรมึงเนี่ย มึงบอกกูเนี่ย เอมม่า วันเดอร์บลูม เดท แม่งมั่ว รหัสอะไรวะ ผู้ชม The Key มีไอ้เหี้ยนี่ไม่ใช่ละ ไอ้เหี้ยเนี่ยโกหก My sister dead ฉันไม่ชอบไอด้า ตัวละครหาเหวแล้วกดได้ปะวะ การ์ดอะถูกซ่อนด้านหลังบนซ้ายของรูป อันเนี้ยถูกแล้ว รูปนี้ใช่ไหมที่เราเจอ แต่รหัส พี่ไม่รู้จริงๆว่าเป็นอะไร รหัสหรอมาจากไหนอะ1869ปะ1869ไม่ได้ มองไงดี อ่ะ เอาเดี๋ยว มึงบอกมึงไม่ชอบไอด้า แต่มึงมีรูปไอด้าติดกระเป๋าไอ้ ที่นี่แม่งโกหก เขียนไว้ในการ์ดแสดงว่าตัวแบบ เอ้า The devil my photo his pocket The locker รหัสเนี่ย locker code ลงท้ายที่46นะครับ แม่ง ไอ้เหี้ยนี่ locker start ได้37 37 37ไอ้เหี้ยมันสลับกันได้อะ3746เอาไป37 37 4 6ไอ้เหี้ยแม่งมั่ว โอเค เดี๋ยวพี่ขอแปลทีละส่วนก่อน เราเอาตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเราอย่าเพิ่งไปยุ่งไอ้ตรงการ์ดพวกนี้เลยครับ เพราะว่าการ์ดนี่เยอะมากนะ เดี๋ยวเราเอาตรงนี้ก่อน โอเคเนาะ โอ้ กดผิด กดผิด continue ครับผม โอเค เราดูกราฟไปนี้ก่อนนะครับ The High Princess always always tell the truth นะครับ ก็คือ นักบวชชั้นสูงนะครับ พูดได้แต่ความจริงเท่านั้นนะครับ The Devil always lies ก็คือปีศาจนั้นโกหกเสมอ นะครับ The Charlotte Lies Once ก็คือพูดโกหกหนึ่งครั้งนะครับ นักรบหรืออัศวินอะไรประมาณนี้นะครับ พูดความจริงได้หนึ่งครั้ง เอ้ย พูดโกหกได้หนึ่งครั้ง เดี๋ยวพี่จดแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวลืม แล้วก็ Empire Tale จักรพรรดินะครับ Empire เนาะ ก็พูดความจริงได้ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ Look outside มองด้านนอก หลังจากที่เราได้การ์ดมา3ใบแล้วก็คือ The Devil แล้วก็ ต้องดูการ์ดบนมือของทุกๆคนนะครับ เราไล่มาจากคนนี้ก่อน อันนี้แปลว่าการ์ดอีกใบหนึ่งเนี่ย ซ่อนอยู่บน ซ้ายของรูปนะครับ your photo เอ้ย the photo เนี่ย โอเค the locker code ลงท้ายด้วย 94 นะครับ ฤดูนี้มันฤดูร้อน นี่คือโกหกนะครับ เดี๋ยวพี่เอาจดแป๊บหนึ่ง ไม่มีปากกา มีแต่โทรศัพท์ แล้วกัน ก็เมื่อกี้มีอะไรบ้าง การ์ดอีกหนึ่งใบซ่อนอยู่บนซ้ายของรูป อันนี้ใช่ เพราะเราเจอการ์ดอยู่นั่น อันนี้ล็อกเกอร์ลงท้ายด้วย 94 ลงท้าย 94 แล้วก็ฤดูร้อน คนนี้เคลียร์ครับผม เราจะไปดูคนนี้ต่อนะครับ น้องอัลเบิร์ต อันแรก เป็น Don't Love Ida อันนี้เขาโกหกนะครับ เพราะว่า เขามีรูปไอดาที่กระเป๋าถูกไหม เขาก็โกหกนะครับ choice นี้ My brother is not married แม่งเด็กแว้นนี่แม่งสุดๆอ่ะ ไม่รู้ได้ยินกันป่ะนะ อันนี้เขาบอกว่าพี่ชายของฉัน ยังไม่ได้แต่งงาน อันนี้น่าจะ โกหกนะครับ ไม่รู้นะ คือไม่รู้สิ คือตอนแรกก็เนี่ยพี่ชายเขา เนี่ยซามูเอลเนี่ยพี่ชาย ใช่ไหม ไม่รู้ว่าแต่งงานหรือยังแต่ดูสภาพแล้วน่าจะ ไม่รู้อะผมคิดว่ามันไม่ใช่ไง โอเค อันที่สาม การ์ดซ่อนอยู่ โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง มันไปเร็วอะตัวหนังสือ การ์ดซ่อนอยู่ด้านขวาของรูปที่ painting นะครับ รูปที่ paint นี่ครับ อันนี้รูปที่ paint ครับ อ่ะ ไม่มีเห็นไหม มันไม่มีอยู่แล้วตรงเนี้ย อันนี้ก็แสดงว่าโกหกหมดเลยนะครับ โกหกหมดเลย เดี๋ยวพี่จดแป๊บ โอเค ต่อไปนะครับ ผู้หญิงชุดเหลือง เอ๊ะทำไมซาวมันเงียบวะ พี่ปิดเสียงไว้เหรอ เฮ้ยมันเงียบจริงจังอะนะ เกมเป็นไรวะ ช่างมันครับ ก็ ผู้หญิงชุดเหลืองก็คือ ใบแรก คีย์กุญแจซ่อนอยู่หลังหนังสือพิมพ์อันนี้ไม่ใช่ละผิดหนึ่ง นะครับ อันนี้ My Devil My This Pocket คือปีศาจเนี่ยมีรูปอยู่ที่กระเป๋านะครับ กระเป๋าของเขา ล็อกเกอร์ลงท้ายด้วย46เดี๋ยวลองดูก่อน46นะเอาคา46ไว้ก่อน แต่มันมีคนนึงบอกว่าลงท้าย94ก็คือผู้หญิงคนนี้ใช่ไหมโอเคเราเช็คดูต่อไปเลย เราต้องค่อยๆไล่เรียงเว้ย My sister is dead น้องสาวของฉันตายนะครับ อันนี้เหมือนเดิมล็อกเกอร์ เริ่มด้วย37เลข37นะครับ อันนี้แปลว่า กุญแจซ่อนอยู่ มุมขวาล่างของรูป painting นะครับ จากมูลเหตุแล้วเนี่ย เอาเลขก่อน เรามี choice อยู่ ก็คือ รหัสเริ่มด้วย37ลงท้ายด้วย46กับลงท้ายด้วย94เราลง94ก่อน เพราะว่า46อ่ะไม่ได้ละเขาพูดผิดใช่ไหม โอเค เราได้การ์ดมาก็แสดงว่า คนที่4พูดผิด1ข้อก็คือ หน้านี้คือฤดูร้อน เราดูพี่ดูช้อยก่อน เนี่ยชัดเลย พี่คิดว่า นักรบอะคือนี้ นี่ เดี๋ยวพี่ดู พี่เห็นเสื้อก่อนนักรบเนี่ยคือคนนี้ เราลองเดี๋ยวพี่หยิบการ์ดมาวางก่อน The Empire นักบวชชั้นสูงพูดแต่ความจริง พูดแต่ความจริงก็คือ ไอ้รหัสอะไร37ใช่ไหม โอเค อันเนี้ย Empire ผู้ชายคนนี้นะครับ Empire แล้วก็ โกหกหมดเลย Devil คนนี้ใช่ไหม โกหกหมดเลย Devil อันนี้เป็น อัศวินโกหกได้1ครั้งก็คือเลข นี้ อัศวินนะครับ อันนี้เป็น อันนี้เป็นอะไรวะ High Princess ถูกไหม ไม่ถูก ก็แสดงว่าคนนี้ High Princess อันนี้ Empire เอาไม่ถูกเหรอ เอา เฮ้ย ก็ถูกนี่ น้องสาวของฉันตาย ก็ในหนังสือพิมพ์บอกว่าตาย แล้วก็แล้วขวาล่าง ไม่ใช่หรอ ถูกนะ หรือว่าอันนี้สลับกัน ไม่ได้ สลับอยู่เงี้ย ถูกไหม ไม่ถูกอีก The fuck อะไรวะ พี่ทำอะไรผิดหรอ ไม่ พี่ก็แปลถูกนะเว้ย คือเนี่ย High Princess พูด ความจริงเสมอ โกหกทั้งหมด นี่โกหกครั้งเดียว พูดจริงหนึ่งครั้ง ผิดตรงไหนวะ จักรพรรดิ พูดความจริงครั้งเดียว พี่ขอย้อนดูแม่งจดไว้ ลงท้ายด้วย46พูดจริงครั้งเดียว พูดจริงครั้งเดียวพี่ว่าคนนี้ คนผู้หญิงเล็บยาว เพราะว่าเขาพูดจริงครั้งเดียวคือเรื่อง ที่มีรูปที่คนที่เป็นปีศาจ อยู่มีรูปอยู่ในกระเป๋าของเขา นั่นคือจักรพรรดิ เอ็มไพร์ อันเนี้ย น่าจะเป็น High Princess ถูกไหม แล้วก็มองไปข้างนอก ไม่ถูก ถ้าถูกอ่ะ ดูนะ คลิกได้ อันนี้คลิกไม่ได้ เพราะ look outside ครับ เนี่ยจริงๆเว้ย เนี่ยอันเนี้ยเป็น High Princess เชื่อพี่ อ่ะ ปึ๊บ นั่นไง กำลังจะกดคลิกดูเลยเหี้ย หุยพี่กาครับ ขนลุกเลยเหี้ยไปแล้ว ปริศนา คุณผู้ชมปริศนาครั้งนี้นี่แบบเอาเรื่องสัสๆถ้าไม่จดนี่แย่เลยนะครับ โอเค อันนี้เอาไว้อะไรหน้ากากของกวางนะครับอันนี้ ทำอะไรเอ่ย แขวนเนาะ ใส่รูป ใส่หน้าเฮียนี่ ไม่ได้ มาทำอะไรอ่ะ นี่เหรอให้น้องเอาเบิร์ดนี่เหรอ ชิบหายเลย ชิบหายแล้วคุณผู้ชม น้องเอาเบิร์ดใส่หน้ากากกวางมึงเดวิล แม่งอาฆาตแค้นเฮีย จบแล้วไอ้สัตว์ เฮ้ยนี่ยังไม่สุดอ่ะเนี่ยรู้ป่ะเนี่ย เราไปตรงนี้ต่อครับ นี่น้องเอ็มน้องเอ็มม่าเนี่ย ที่มีข่าวตายผมต้องไปดูให้ได้เลยเว้ย อัลเบิร์ตกับแฟรงค์ครับ The Swing Fall 1891นะครับ ฤดูใบไม้ร่วงนั่นเองนะครับ โอเคเราไปลุยกันเลย โหแม่งถือมีดรอแล้วไอ้เหี้ยมึงจะฆ่าใครเนี่ยฆ่าผีเสื้ออีกรอบไหมล่ะ ไอ้ห่าลาก หมุนไหมวะ เอาอยากได้ฟักทอง เอาโอเค ทำไงวะ ฟิว แขนครับ เอามีดไปเฉือนฟักทองใช่ไหม โอเค เป็นหน้ากากเหมือนฮาโลวีนแล้วครับ เฮ้ยทำไมเพลงมันเงียบวะคุณผู้ชมใช่ปะ จริงจังอะเนี่ยเพลงเกมมันเงียบเฉยเลยวะ สุดๆอะ แล้วก็ยังไงต่อ อ๋อให้กุญแจมา เนี่ยให้มันมีเสียงเพลงหน่อยดิ เหงา ได้หัวหมีมาครับ มาประกอบนี่ ปึ๊บชึบโอเค ให้เด็ก อือหือ นี่แล้วก็ ฮึบ ฟิว เป็นไง เดี๋ยวลากไปอย่างงี้ ชาร์จไป ลอยเลยอ่ะโคตรเจ๋งแซ่บเอาไปด้านหลังมั่งลูก ไป วู้อ้าวกระเด็นไปดูแล้ว โอ้ไม่นะ อย่าทำน้อง แฟรงค์นี่ลูกใครวะ โหมึงนี่โรคจิตสัตว์อะเอาเบิร์ดกู โอ้ยน้องแฟรงค์ลูก ตุ๊กตาไป อะไรเหี้ยนี่ โอ้โหมึงโอ้โหตายแล้วเอาเบิร์ด ทำอะไรลงไปเนี่ย ไอ้เหี้ย เด็กล่วงบ่อน้ำ ชัดเลยคุณผู้ชมชัดเลย เอาเบิร์ดนี่แม่งอาฆาตแค้นแล้วแม่งตั้งแต่หน้ากากไอ้นี่ละกวาง แฟรงค์เป็นลูกใครวะ อ๋อ ถ้าอยู่กิ่งเอมม่าก็ ชัดเลย ลูกเอมม่าเว้ย ก็ครอบครัวนี้มีลูก3คน ลูกเกิดมาจากเจมส์และแมรี่ อัลเบิร์ตก็คือคนที่ โดนผึ้งใส่แล้วก็คนนี้ผู้หญิงที่จับที่แย่งผีเสื้อเข้ามาเล่น แล้วก็คนนี้เป็นคนที่ยิงหนังกระติกนะครับ ถ้าผมพูดไม่ผิดนะ แล้วก็เอมม่าเนี่ยไป ท้องกับดอกไม้ เพราะว่าลองออกมา <laughs> ลองดอกไม้เนี่ยเข้าไปในนั้นนะ แล้วก็ท้อง สมเหตุสมผลมากเกมนี้ เราไปคนนี้มั่ง The Fortune Teller ครับ Summer 1889 นะครับ ไอด้านะครับผม เฮียละ นี่มันพิธีกรรมอะไรวะเนี่ย มี Devil มีราชานะ มี People ประชาชน แจล็อกหมดเลย คนนี้คือใคร เอมม่า คนที่ออกข่าวใช่ไหม คืออะไรวะ เลี้ยงการ์ดอีก ไอ้ห่าลากเอ้ย เรียงไงอ่ะ ให้มันถูกใช่ไหม มันมีสัญลักษณ์อยู่ เราต้องเรียงการ์ดให้ถูก เดี๋ยวเราไปดูด้านนอกก่อน นี่รู้แล้ว รู้แล้ว สามเหลี่ยมคว่ำ คือ ไอราชา กลมๆ คือ Devil อันนี้คือ น่าจะประชาชนธรรมดา กลมๆ คือ Devil สามเหลี่ยมก็คือคนที่ใส่มงกุฎ นั่นก็คือ Empire มันกดอะไรไม่ได้หรอ มันไม่มี object อะไรเพิ่มเลยหรอ เฮ้ย นี่ไง อ๋อ ไม่ใช่ อันนี้คือในต้นไม้ ก็คือกลมๆอย่างนี้ อันนี้ วงกลมขีดคือห้อยหัว วงกลมขีดคือห้อยหัว แล้ว แม่งเสียงเพลงกูเริ่มหลอนละ ในต้นไม้คือวงกลมขีดกลาง น่าจะเป็นอันนี้วงกลมขีดกลาง อันนี้มัน Hermit เปล่าวะ เนี่ยผมไม่รู้เว้ย ตัวขาวๆอ่ะ นี่ปะ Death ตาย ฮะ ใช่ปะ เฮ้ย มันเปิดไม่ได้คุณผู้ชม ก็คือมีอยู่3คือในต้นไม้นี่มันสื่อถึงอะไรวะ แม่งเพลงเงียบเลยอะแม่งกูหลอนแล้วกูเหงา อันนี้ถูกแล้ววงกลมขีดมงกุฎเนี่ยคือ Empire Empire จักรพรรดิเหรอ อันนี้มันถ้าพูดถึงอันนี้มันก็นี่ไงเป็นอย่างนี้ปะ นี่ไหม ใช่ไหม มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม ไอด้าลูก อันเนี้ยช้อยเนี่ยถูก แต่ Star เนี่ย เอ๊ะ สัญลักษณ์บนการ์ดเนี่ย อ๋อ มันคล้ายๆกัน Hermit สีขาวอ่ะ คือสามเหลี่ยมขีดใช่ไหม อ่ะ เราเนี่ยมา Death Death น่าจะเป็นใบแรก คือมึงส่งสัญญาณให้บอกกูหน่อยก็ได้นะว่า กูทำถูกหรือเปล่า ไอ้ห่าไม่ใช่นิ่งเหมือนตะกี้เหี้ยกูไม่ใช่รู้กับพวกมึงนะเว้ยเกม เนี่ยเราก็ขยับอะไรไม่ได้นะครับเนี่ย เนี่ย อ๋อ Star นี่ ไอ้ห่าลาก เห็นแล้ว ไม่ใช่เว้ย นี่ อันนี้ โอเค ไม่ได้ ไม่ถูก โอเค เรา fix ก่อน เรา fix อันนี้ Devil แล้วก็ Empire สามเหลี่ยมลง ใช่ปะ เราถูกแล้ว อันนี้ถูกแล้ว อันนี้ถูกแล้ว Star นี้ถูกแล้ว เราก็จะมีที่ผิด เนี่ย อ่ะ สลับ เยดโด ล้ำสัสสัส แล้วไงต่อ แล้วไง ปักหมุดอะไรเงี้ยไอ้ด้า อ๋อ อีห่าลาก มึงนี่กักนะไอ้ห่า มา ลูกแก้วครับ ลูกแก้วทำนาย มา คืออะไรวะนะ รูปบ้านเหรอ เฮ้ย ใครอะซามูเอลเหรอ เป็นใครก็ไม่รู้ครับ อยู่ที่กล้องส่องทางไกลเมื่อกี้ นั่นไงเฮีย ผูกคอตายจริงด้วย ตามข่าวเป๊ะๆ โอ้โห อ๋อ เฮ้ย ใครอะนะเมื่อกี้ เดวิล อันเนี้ยคือ เอมม่า ไอเฮียเนี่ย เดวิลเว้ย อ๋อ เรามาไล่เรียงลำดับเหตุการณ์นะครับ เมื่อกี้ตัดไปเพราะว่า โปรแกรมอัดมันค้าง จริงๆจริงๆโอเค เรามาดูนี้ใหม่ อันเนี้ยคือ คนตาย กลมๆนะครับ เดวิลสามเหลี่ยม อันนี้คือผมยาว อันนี้คือมงกุฎนะ คืองอๆนะครับ เหมือนวงเล็บกลับด้านกัน คน อยู่ตรงกล้องส่องทางไกลเป็นนี่นะครับ โอเค เราเรียงนี่ก่อนเลย เดวิล ง่ายกับสุด นี่ครับผม กล้องส่องทางไกลก็คือดวงดาว ดวงดาวเป็นอันนี้ ไม่รู้นะ ใช่ปะเดี๋ยวพี่ดูใหม่ ราชาก่อน เอาราชาก่อน ราชาเป็น วงเล็บ ตรงนี้ ถูกนะ แล้วก็อันนี้วงกลม เป็น อะไรวะ เดทก็คือตาย ใช่ไหม อุ๊ย ชะมด โอ้ยโอ้ยแม่งมดกัดมือ อันเนี้ย กล้องส่องทางไกลก็คือดูดาว สามเหลี่ยมลง ถูกแล้ว ความตาย ก็คือกลับหัว ห้อยหัว วงกลมขีด ถูกไหมแล้วนี่ เยดโด ถูกด้วยยอ เป็นไงความฉลาดของผม เอาอะไรครับมาเปลี่ยนแล้ว อันนี้เหมือนเป็นครอบครัวเรานะครับ แล้วก็มี น้อง อัลเบิร์ต นะครับถือตุ๊กตา เหมือนตุ๊กตาหุ่นอะไรสักอย่างนะครับใส่หน้ากากนี่ด้วย หน้ากากกวาง แล้วก็ มีคนตายด้วยนะครับนั่นก็คือน่าจะเป็นซามูเอล แล้วก็พี่อีกามาอีกแล้วนะครับมาทุกงวด เอมม่ามองต้นไม้ที่ไม่มีใบอยู่นะครับน่าจะคลอดเด็กด้วย หมดแล้วครับผม มีอะไรต่อไหม จบแล้วครับ ไอด้านี่คือเหมือนแบบเขาทำนายดวง ทำนายอนาคตให้เราดูนะครับอันนี้